ขอขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย ขอบคุณสำหรับการมาเป็นสายแท้งมากๆครับ รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที
สวัสดีครับกลับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับการอัปเดตกิจกรรมที่กำลังจะสิ้นสุดลงนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะ ก็สำหรับกิจกรรมที่กำลังจะสิ้นสุดลงในวันพรุ่งนี้ครับ ก็จะมีแค่ใส่ไวท์ของนักผจญภัยลงไปหนึ่งช้อน อันนี้ก็จะเป็นการแต่งตัวตามสไตล์ของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เข้าประกวด ทีเนี้ยมันก็จะมีได้รับคัดเลือกอ่ะสิบท่านนะ ถ้าสิบท่านนี้ได้รับคัดเลือกเนี่ย ชุดอ่ะมันจะถูกแบบว่าทำให้กลายเป็นกล่องนะครับ กล่องแฟร์ แล้วก็ให้คนอื่นได้ซื้อนะ แต่พวกนี้มันจะเป็นการ mix ชุดนะครับ มันคือการ mix ชุด ไม่ใช่แบบชุดที่มี เขาเรียกว่าอะไรเดีย อย่าง ซี คิว อาร์ อย่างเงี้ย สมมติเพื่อนๆใส่ ซี คิว อาร์ ก็ เอ่อ เอาไป mix กับชุดอะไรอื่นๆน่ะ ที่มันเข้ากัน ให้มันสวย ให้มันดูแปลกตา ให้มันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถ mix ได้ แล้วพอมัน mix ออกมาแล้ว ถ้ามันสวย ทีมงานชอบนะครับ ทีมงานเขาก็จะ เอ่อ คัดเลือกท่านนะ ได้ของรางวัลก็จะเป็นชุดแฟร์พรีเมียมหนึ่งตัว แล้วก็ได้ เอ่อ แพ็กเกจพรแห่งโอมุนนะครับ แล้วก็จะมีสามคนนะครับ สามคนที่จะกลายเป็นชุดแบบว่าแพ็กเกจแต่งตัวพิเศษนะครับ อ่า ได้เป็นชุดพิเศษไป อ๋อ เขาให้สามคน แต่สิบคนน่ะ ได้กล่อง ได้ของรางวัลพวกนี้ อ่าฮะ ส่วนสามท่านที่ได้เป็นเครื่องแต่งกายพิเศษก็จะได้เป็น เอ่อ แพ็ก แพ็กเกจแต่งกายพิเศษนะครับ เครื่องแต่งกายเนี่ยจะอยู่ในร้านค้าเพร์ลของสามคนเนาะ ก็จะโชว์อยู่นะครับ ก็เนี่ยอย่างเงี้ยเขา mix มานะครับ อันนี้เขา mix ชุดมา ชุดมันก็จะแปลกๆหน่อย รูปลักษณ์มันก็จะดูแบบว่าเออสวยงามดีอะไรเงี้ย ทีนี้เวลาไปใส่เนี่ยไป mix เนี่ยเขาก็ให้ใส่ข้อมูลไปด้วยเนาะว่าเพื่อนๆย้อมเป็นสีอะไร ตรงไหนคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ให้อธิบายลงไปเนาะ อันนี้วิธีแรก วิธีแรกคือใส่จริงนะครับ อันนี้คือวิธีแรกใส่จริง วิธีที่สอง อันนี้คือเขาเรียกว่าไม่ได้ใส่จริง อ่ะ ไออันที่สองเนี่ยนะ มัน มันแบบว่ามันไม่ใช่การใส่จริง มันคือการ mix ในร้านค้าเพร์ลนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกัน นี่เมื่อเรา เอ่อ ทำ เขาเรียกว่าการ mix เรียบร้อยเนาะ ถ่ายรูปออกมานะครับ ให้อัปโหลดรูปเนี่ยที่เว็บบอร์ดเนาะ screenshot อ่า ในหัวข้อชุดแนะนำนะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลชุดต่างๆนะ อย่างที่บอกไปว่า เออ ไอหมวกตรงนี้อะไร เสื้อเป็นอะไร ย้อมสีแบบไหนนะครับ อ่า รองเท้าใส่รองเท้าอะไรอย่างเงี้ย ทรงผมแบบไหน แล้วก็ส่งข้อมูลลงไปครับ เมื่อส่งข้อมูลลงไปเสร็จเนี่ย แบบนี้เห็นไหม ก็ก็ละเอียดหน่อยนะครับ ก็ละเอียดหน่อยเพราะว่าเอ่อสมมุติว่าเพื่อนๆได้รับเลือกอย่างเงี้ยทีมงานเขาก็จะจัด ชุดแบบนั้นนะครับเซตนั้นอะลงกล่อง อ่าเผื่อเผื่อเราได้นะหนึ่งในสามอะไรเงี้ยเขาจัดชุดนั้นลงกล่องก็จะได้ของรางวัลประมาณนี้นะครับ กิจกรรมไม่ได้มีอะไรเยอะเลยมีแค่นี้นะ อ่ะมาดูอัปเดตกันดีกว่านะครับอัปเดตเนี่ยพรุ่งนี้ที่จะเพิ่มมานะครับก็จะมีเพิ่มทักษะมรดกแห่งหุบเหวลึกของโดซาอันนี้นานมากนะครับ อันนี้แบบเหมือนจะนานมากเลยกว่าจะโผล่ขึ้นมา เออโดซานี่มามานานแล้วนะแต่เพิ่งมานะครับไอ้ skill เนี่ย ลดคะแนนสะสมสำหรับเชื่อมต่อฐานและซื้อที่อยู่อาศัยอันนี้อันนี้ดีมากๆนะครับก็ทำให้เอ่อต้องบอกว่า ถ้ามันลดเยอะ บางพื้นที่อาจจะกลายเป็นที่อาศัยใหม่นะครับอาจจะกลายเป็นที่อยู่ใหม่แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้คนมันชินกับพื้นที่เดิมๆไปแล้วนะคนส่วนใหญ่ก็อยู่ไฮเดลยืนกันเมืองเวเลียอะไรอย่างเงี้ยนะ การที่จะไปขยายเมืองอื่นอ่ะมันน่าจะยากแต่มันน่าจะดีสำหรับคนที่ต้องการ อัพพวก สร้างฐานสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับในพื้นที่อื่นๆก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะไม่ต้องใช้ค่าสมทบที่เยอะ นะต่อไปก็ขยาย รับประกันมูลค่าปลานะครับก็คือปลาเนี่ยเวลาเราตกได้มันจะมีระยะเวลาเนาะว่าแบบเออมันจะเน่าในยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะยกเคสนะครับมันจะเน่าในยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ถ้าเพื่อนๆมีอ่างปลา ปลาที่อยู่ในอ่างปลาก็จะใช้เวลาห้าวันในการที่จะเน่าอ่ะก็จะนานขึ้นต้องใช้ว่านานขึ้นนะครับทำให้เราสามารถตก ตกปลาทิ้งไว้ได้นะไม่ต้องรีบขายในวันนั้น หรือปลาบางตัวเป็นปลากิจกรรมปลาที่แบบเขาเรียกปลาต้องส่งอ่ะส่งของรางวัลอะไรเงี้ยส่งเพื่อแลกของเนี่ยเราก็สามารถดองไว้ได้ นานนะครับแต่ทีนี้ ไอตัวกิจกรรมจะเรียกว่ากิจกรรมเรียกว่าอัปเดตตัวเนี้ยมันจะทำให้ปลาจากที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงอาจจะเป็นสองวันสามวัน อ่ะแล้วเมื่อปลามันเข้าไปอยู่ในอ่างก็จะคูณเวลาเข้าไปอีกก็จะยิ่งจะนานเข้าไปเข้าไปอีกนะครับ ก็ต้องไปดูรายละเอียดกันว่ามันทุกที่หรือเปล่าหรือมันเฉพาะจุดอ่าในสำหรับเรื่องของปลานะครับแต่ถามว่าดีไหมดีนะก็ต้องบอกว่าดีที่เขาปรับมาเพราะว่ามันทำให้ เอ่อการตกปลา เอ เอฟ เค ของหลายๆคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องรีบร้อนที่แบบว่าเอ้ยตกเสร็จแล้วต้องรีบไปขายตกเสร็จแล้วต้องรีบไปขายไม่นะครับก็สามารถที่จะเอ่อดองไว้ได้นะครับกับเรื่องของ ระยะเวลาปลา ในส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของสงครามครอบครองแล้วก็สงครามฐานนะครับที่มีการปรับสมดุลของช้างสมดุลอาวุธปิดล้อมบางส่วน นะแล้วก็ปรับปรุงรางวัลของสงครามฐานเหมือนจะให้เยอะขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน นะฮะก็สำหรับสายสงครามก็น่าจะ อืมเรียกว่าไงดีก็น่าจะดี ขึ้นมั้งนะ เออ ในส่วนของชาร์จส่วนจริงๆจริงๆระบบสงครามอ่ะเท่าที่เคยรู้มาก็คือจริงๆปัญหามันไม่ได้อยู่ที่อุปกรณ์มากสักเท่าไหร่หรอกเออถามว่ามันมีไม่มีก็ปรับปรับไปเรื่อยๆแต่ปัญหาหลักจริงๆมันเรื่องของความแหลก เรื่องของความแหลกเซิร์ฟเรื่องของความแบบ ping delay ที่แบบถ้าเราไปตีกับเซิร์ฟซีอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันมีความเหลื่อมอ่ะ เออมันมีความเหลื่อมแบบ สาด skill ไปแล้วเขาไม่เป็นไรอ่ะแล้วเราก็แล้วเราก็เพิ่งตายอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็ไม่เห็นโดนอะไรนี่หว่าเออเราก็ไม่ตายตอนแรกอยู่ๆเราก็ตายประมาณนั้นมันก็จะมีเรื่องตรงนี้ซึ่งซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าปัจจุบันแก้แก้แล้วหรือยังเพราะจำได้ว่าแต่ก่อนน่ะตอนที่ไปเล่นสงครามแรกๆอ่ะ เออ มันมีปัญหาเรื่องนี้นะครับ เออมันแบบ delay ตึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ปัจจุบันเนี้ยไม่รู้ว่ามันช่วยแก้ไปมากน้อยขนาดไหนแล้วนะครับอ่าในสมัยรวมเซิร์ฟแรกๆคือหนักมากเออคือหนักเลยใช้ว่าหนักเลยนะก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตเนาะพรุ่งนี้นะครับ ติดปิดตีห้านะเปิดเก้าโมงนะครับปิดตีห้าเปิดเก้าโมงก็ อยู่ที่เพื่อนๆแล้วนะครับว่าเอ่อตื่นตอนไหนนะก็มาเล่นได้ patch ก็ไม่ได้ใหญ่โตนะครับคิดว่า patch ไม่ได้ใหญ่โตมากหรอกก็ปรับเล็กน้อย นะ พรุ่งนี้คาดหวังกิจกรรมนะครับแต่ ไม่แน่ใจแบบไม่มั่นใจเลยเพราะว่ามันเป็นช่วงใกล้กับงานเลี้ยงแล้วรอบที่แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับเมื่อเมื่อรอบที่แล้วงานเลี้ยงก็เป็นอย่างนี้คือแบบตอนง่ายๆใกล้ๆงานเลี้ยงตอนใกล้ๆงานเลี้ยงเนี่ยคือแบบว่าไม่มีคอนเทนต์อะไรเลย ไม่มีไม่มีอัปเดตแบบเขาเรียกอะไรอะ patch กิจกรรมดีๆแจ่มๆไม่มีเลยนะครับช่วงใกล้งานเลี้ยงเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ไม่รู้ทำไมนะช่วงหลังๆเริ่มเป็นแต่ก่อนนะไม่ใช่แต่ก่อนเนี่ยคือแบบช่วงใกล้งานเลี้ยงเนี่ยมันจะมี มันจะมีคอนเทนต์นั่นคอนเทนต์นี่ให้ทำตลอดนะครับ แบบ ให้เราสนุกอ่ะเออให้เราสนุกไปกับงานเลี้ยงแบบตอนง่ายๆงานเลี้ยงเราก็จะมีนู่นนี่นั่นให้เราทำแต่ว่าตอนเนี้ยไม่ใช่ตอนนี้คือแบบว่าเปื่อย เออก็ ไม่รู้ มันเป็นแผนเขาหรือเปล่านะที่ทำให้รู้สึกเปื่อยก่อนแล้วค่อยไปบึ้มตอนงานเลี้ยงทีเดียวเออ ก็ต้องรอดูแล้วกันนะโอเคสำหรับพรุ่งนี้นะครับก็จบเรียบร้อยนะกับ เอ่อ แอดที่กำลังจะสิ้นกิจกรรมที่กำลังจะสิ้นสุดลงนะครับในวันพรุ่งนี้นะอ่ะโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามารับชมครับไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย